เลาะไอ้ตัวนี้มันออกก่อน
กดเข้าไป แรง
อ๋อ เอาไปเชือก ก็หมุนน็อตออก น็อตขาวทุกตัว
น็อตสีขาวนะครับ น็อตสี silver สีเงินทุกตัว
ถอดไว้ก่อนก็ได้ น็อตสองตัว โอเค
น็อตสี silver ทุกตัวนะครับต้องเอาออก
ยกเว้นน็อตสีดำไม่ต้องเอาออกนะ น็อตออกหมดทุกตัวแล้วยกเว้นสีดำตัวนี้นะครับไม่ต้องเอาออกนะฮะ สีดำไม่ต้องเอาออกจากนั้นเอานิ้วนิ้วชี้ก็ได้นิ้วกลางก็ได้แหย่ไปตรงนี้ ช่องเล็กๆนะครับการ์ดอะไรก็ได้นะครับ ดันเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ลูดไปลูดค่อยๆลูด ค่อยๆลูดไป ก็ ลูดดันไปเรื่อยๆให้มันออกตรงมุม ค่อยๆลูดไป งัดงัดงัด จากนั้นนะครับตรงมุมเสร็จปุ๊บมาตรงล่างนะครับ ตรงล่างตรงนี้ เหมือนกัน นิ้วใหญ่เข้าไปนิดหน่อย ลูดการ์ดเข้าไป เรียบร้อยนะครับจากนั้นจับตั้งขึ้น ตั้งขึ้นอย่างนี้ครับ ก็ค่อยๆจับจอออกมาอย่าให้มันหล่นนะครับ แล้วก็คว่ำมีสายไฟสองเส้น แค่นี้เอง
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
อ่าใช่ครับแล้วก็ใส่ เอส ดี เข้าไป ร้อย ไหน ให้เขาไปหาน็อตเอง เดี๋ยวจะหา
นี่เราก็เสียบฮาร์ดดิสก์ เอ ดี เข้าไปนะครับ
พอใส่เสร็จแล้วนะครับ น็อตมายึดเรียบร้อยจากนั้นก็จับยกขึ้นเหมือนเดิม ค่อยๆนะ ใส่ให้ตัวเนี้ย เข้าไปในช่องนี้นะครับ ค่อยๆนะ ดันเข้าไปจากนั้นก็ ในช่อง ค่อยๆจับง่ายขึ้น เอามือกดมุมลงๆกด ค่อยๆลงนะครับอย่าทำแรงเดี๋ยวจอมันแตก ทุกมุมนะครับ เรียบร้อยครับแล้วก็ ยิงน็อตใส่ ทุกตัว อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ อันนี้ดันเข้าไปแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ โอเคครับ